สวัสดีครับมาพบกับน้าจุ๋ยเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้เราจะมาสอนวิธีการ โพสต์ภาพเป็นอัลบั้มใน Facebook เรานะครับไม่ว่าจะเป็นแฟนเพจหรือจะเป็น Facebook ส่วนตัวนะครับวิธีทำก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับ เลือกมาที่ Facebook เรา อ่าเราก็เลือกเพิ่มเติมแล้วก็เลือกรูปภาพนะครับ เออก่อนอื่นต้องบอกกันนะทำไมต้องโพสต์เป็นอัลบั้มเพราะว่าเวลา ค้นหากลับมาค้นหามันจะง่ายหน่อยนะครับเพราะว่าถ้าเราไปโพสต์ในไทม์ไลน์ปกติเนี่ยรูปมันก็จะรวมเป็นภาพทั้งหมดไปเลยเวลาเราไปหาเนี่ย เหตุการณ์นี้เหตุการณ์นี้นะครับมันจะหายากนิดนึง อ่าแนะนำให้เราไปแบบมีกิจกรรมต่างๆอาจจะไปเดินไปวิ่งไปเล่นกีฬาไปอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็โพสต์เป็นอัลบั้มบั้มไปนะครับวิธีการที่บอกครับพอมารูปภาพปุ๊บเนี่ยเราเลือกดูภาพทั้งหมดนะ อ่าเราก็เลือกตรงนี้สร้างอัลบั้มนะครับ อ่ามันก็จะเลือกได้ว่าอัลบั้มนี้เราจะเป็นแบบไหนแต่เนื่องจากเป็นแฟนเพจมันจะเป็นสาธารณะนะครับถ้าเป็นส่วนถ้าเป็น Facebook ส่วนตัวสามารถเลือกได้ว่าเป็นส่วนตัวเป็นอะไรนะครับอ่า แล้วกด ใส่ชื่ออัลบั้มไปนะครับอันนี้พอดีผม อ่า test มีเลนนะ เลนสิบแปด มิลนะครับ เอฟ หกจุดสาม อ่ะ ผมจะอัลบั้มนี้เป็นภาพที่ถ่ายด้วยเลนส์ตัวนี้นะผมก็จะลองจะสร้างมันดูแล้วกดสร้างนะครับปั๊บ อ่า เรียบร้อยแล้วแล้ว หลังจากที่เราสร้างอัลบั้มเรียบร้อยนะครับเวลาเราเพิ่มรูปนะลงในอัลบั้มเนี่ยให้มาที่หน้าปกติเรานะครับเหมือนเราลงรูปเนี่ย ที่คุณกำลังคิดอะไรอยู่นะครับก็กดเข้าไปที่ตรงรูปเนี่ยเราก็เลือก เลือกนะว่าเราจะเอารูปไหน อ่าสมมติเราจะเอารูปอย่างเงี้ยสองรูปนี้ รูปนี้ อ่า นะครับรูปนี้อย่างเงี้ยนะ อ่านะครับ เราก็ อ่านะครับแล้วเราก็เลือกถัดไป ตรงนี้นะครับอัลบั้มเนี่ยสำคัญตรงนี้เพราะถ้าเรากดตรงนี้อย่าเพิ่งกดอ่าโพสนะครับเพราะว่ามันจะโพสมันจะไปอยู่ในไทม์ไลน์ปกติให้เลือกอัลบั้ม นะครับแล้วก็เลือกอัลบั้มที่เราสร้างเมื่อกี้จำชื่ออัลบั้มไว้ นะใส่เข้าไปแค่นี้มันก็จะไปอยู่ในนั้นแล้วแล้วก็แล้วแต่เราจะพิมพ์อะไรเปล่าพิมพ์ก็พิมพ์ไม่พิมพ์ก็ไม่ต้องพิมพ์นะครับอ่า ถ้าอยากพิมพ์ก็พิมพ์อะไรเข้าไปแล้วก็กดโพสปั๊บเข้าไป รอสักพักนะครับมันก็จะมาขึ้นมาอยู่ในอัลบั้มเรา นะ รอตรงนี้นะครับ ให้มันขึ้นตึ๊บมันก็จะ เรียบร้อยนะ จุดสำคัญก็คือต้องเลือกอัลบั้มนะครับโพสเหมือนปกติเราก็เลือกอัลบั้มอ่ะเรียบร้อยแล้ว แค่นี้มันก็ขึ้นมาแล้วนะครับ อย่าไปโพสหรือว่าเราสร้างอัลบั้มเสร็จเนี่ยเราจะไปโพสตรง โดยการเลือกอัลบั้มแล้วเพิ่มรูปภาพนะครับอ่าถ้าเราเลือกอัลบั้มแล้วเพิ่มรูปภาพตรงนี้มันไม่ขึ้นนะ อ่าผมเคย อ่าลองให้ดูนะครับปั๊บเข้ามาถัดไป แล้วก็โพส แล้วมันจะบอกระบบอัปโหลดภาพของคุณตรวจสอบเนี่ยรอตั้งนานมันก็ไม่ขึ้นนะครับ อ่า อย่าใช้วิธีนี้ให้ใช้วิธีของผมบอกก็คือ เข้าไป อ่าเลือกตรงนี้นะครับปั๊บเราก็ใส่เข้าไป รูปอะไรก็ได้แล้วเราก็เลือกอัลบั้มอย่าลืมนะครับ อย่าลืมเลือกอัลบั้มตรงนี้นะแค่นั้นเรียบร้อยนะครับ เลือกให้ถูกแล้วก็ มันก็จะเรียบร้อยแล้วแค่นั้นนะโพสเสร็จก็เรียบร้อยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบถึงแค่นี้นะครับถ้า ชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดตามช่องน้าจุ๋ย Photo ใน YouTube Channel นะแฟนเพจน้าจุ๋ย Photo ด้วยนะครับ ใครมีปัญหาอะไรก็สอบถามมาได้ถ้าตอบได้จะตอบให้นะครับผมสวัสดีครับ